สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะคลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงรายสามเดือนนับตั้งแต่เดือนสิงหาคมกันยายนและตุลาคมนะคะทำไมเราต้องมาพิเคราะห์พิจารณาในช่วงสามเดือนนี้เพราะว่าในเดือนตุลาคมนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ค่ะจะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูได้ทำการโคจรยกย้ายเรามาเช็คดวงชะตาเรามาวางแผนดวงชะตาในช่วงก่อนที่ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายค่ะว่าจะมีจุดเปลี่ยนหรือจะมีเรื่องราวสำคัญอะไรเกิดขึ้นในช่วงระยะเวลาสามเดือนตรงนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกุมค่ะชาวกุมท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกุมก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกุมนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ สิบห้า มีนาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกุมว่าในช่วงสามเดือนก่อนที่ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายนั่นก็คือสิงหาคมกันยายนและช่วงเดือนตุลาคมนั้นดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะในระยะก่อนถึงเดือนตุลาคมซึ่งถือว่าเป็นเดือนที่มีความสำคัญมากๆเพราะเป็นช่วงที่ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายราศีซึ่งดาวพระราหูถือเป็นดาวใหญ่และดาวพระราหูก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณนั่นเองนะคะในช่วงเดือนตุลาคมนั้นมันจะมีจังหวะก่อนที่ดาวพระราหูจะทำการโคจรยกย้ายเขาเรียกว่าเป็นการทิ้งทวนของดวงดาวเราก็ค่อยมาเช็คมาเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะในคลิปวิดีโอนี้ขอพยากรณ์โดยภาพรวมสามเดือนว่าชาวลัคนาราศีกุมจะได้รับอิทธิพลด้านใดนะคะมีข้อดีมีข้อเสียมีข้อที่ต้องระมัดระวังอย่างไรยิ่งในช่วงนี้มีทั้งดาวเล็กดาวน้อยดาวใหญ่ได้ทำการโคจรผิดปกติหรือโคจรวิปริตนั่นเองค่ะ ชาวลัคนาราศีกุมคะเรามาเริ่มต้นกันที่ดาวคู่แรกนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีและดาวพระราหูซึ่งทั้งสองดาวนี้โคจรอยู่ที่ราศีเมษนั่นก็คือโคจรอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาค่ะดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะดาวเจ้าเรือนการเงินและเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ ของชาวลัคนาราศีกุมโคจรร่วมกันกับดาวประจำตัวอยู่ในเรือนสหัชชะการที่ดาวสองคู่นี้สองดวงนี้นะคะขออภัยการที่ดาวสองดวงนี้โคจรร่วมกันแบบนี้มันจะมีเกณฑ์ดีในเรื่องของการทำธุรกิจการซื้อมาขายไปนะคะการติดต่อการประสานงานการเจรจาการต่อรองมันค่อนข้างที่จะได้เปรียบสำหรับชาวลัคนาราศีกุมท่านใดที่ต้องทำงานเกี่ยวข้องกับคนหลายๆคนทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์สื่อโซเชียลทำงานเกี่ยวข้องกับการเดินทางงานที่เกี่ยวข้องกับการพูดการสื่อสารการเจรจาการออกสื่อออกหน้าออกตาจะมีมุมที่ดีอย่างมากสำหรับชาวลัคนาราศีกุมจะทำอะไรให้รีบทำในระยะนี้นะคะต้องทำก่อนที่ดาวพระพฤหัสจะโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังซึ่งในช่วงปลายเดือนสิงหาคมนี้ดาวพระพฤหัสท่านจะโคจรวิปริตนะคะก็จะส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีกุมในแง่ของเงินทองนะคุณอาจจะฝืดเคืองหรือติดขัดเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะชาวลัคนาราศีกุมในระยะนี้มีเกณฑ์ที่จะติดต่อกับ connection เก่าๆมีเกณฑ์ที่จะได้เพื่อนเก่ามีเกณฑ์ที่จะได้พูดคุยประสานงานกับทีมงานเก่าขอคำแนะนำจากที่ปรึกษาหรือหัวหน้างานเก่าๆแบบนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ซึ่งเขาเหล่านั้นอาจจะมาเกื้อกูลหรือสนับสนุนหรือส่งผลอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณได้รับความก้าวหน้าหรือมีข่าวดีอะไรบางอย่างมาเล่าสู่คุณฟังแบบนี้ก็ได้นะคะแต่อย่างที่บอกไปว่าดาวพระพฤหัสท่านจะโคจรวิปริตหรือโคจรผิดปกติชาวลัคนาราศีกุมต้องหลีกเลี่ยงการใช้เงินก้อนหลีกเลี่ยงการใช้เงินจำนวนเยอะถ้าในระยะนี้นะคะมีเกณฑ์การลงทุนอะไรไม่ว่าใครจะมาชักชวนให้ร่วมหุ้นร่วมลงทุนไม่ว่าใครจะมาเสนอแนะแนวทางอะไรก็ต้องใจเย็นๆนะคะอย่าเพิ่งไปลงทุนก้อนใหญ่ก้อนโตแต่ถ้ามันจำเป็นที่จะต้องลงทุนจริงๆก็ให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไปจะดีกว่านะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมนะคะจะต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าคุณยังหาเงินได้เยอะค่ะเพราะดาวพระพฤหัสและดาวพระราหูเนี่ยเป็นคู่ดาวในเรื่องของการขยันขันแข็งในเรื่องของการพลิกแพลงในเรื่องของการหาเงินหาทองหาทรัพย์อยู่แล้วนะคะมันก็จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกุมนั้นมีเกณฑ์ที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องของการหาเงินหาผลประโยชน์หารายได้เพิ่มเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะแต่มันอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาระหว่างทางก็ค่อยๆแก้ค่อยๆเกลี่ยกันไปสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังคือดาวพระเสาร์ที่ได้ทำการโคจรทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีกุมอยู่ในขณะนี้ซึ่งดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศค่ะวินาศหมายถึงเบื้องหลังวินาศหมายถึงเรื่องราวที่เป็นความลับวินาศหมายถึงปุบปับทันทีทันใดวินาศหมายถึงไม่เปิดเผยใครที่เป็นชาวลัคนาราศีกุมนะคะถ้ามีไอเดียมีความคิดอะไรเจ๋งๆอย่าเพิ่งเปิดเผยมากเก็บไว้กับตัวเองก่อนอย่าเพิ่งไปเล่าให้คนอื่นฟังเยอะแยะค่ะเขาอาจจะมีเกณฑ์ลอกผลงานหรือว่า อาจจะมีเกณฑ์มาขายตัดหน้าตัดราคา หรืออาจจะมีเกณฑ์ทำให้คุณเสื่อมเสียอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกชาวกุมว่าการดำเนินชีวิตหรือการเก็บเรื่องเก็บราวเนี่ยมันควรที่จะเก็บไว้เป็นความลับก่อน ให้เราเริ่มอะไรไปได้สักพักหนึ่งค่อยบอกค่อยเป่าประกาศแบบนี้ก็ได้ไม่เสียหายนะคะ และชาวลัคนาราศีกุมท่านใดนะที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลสื่อออนไลน์หรือทางไกลทางต่างประเทศ กลับกลายเป็นว่าในระยะนี้ค่อนข้างที่จะส่งผลดีค่ะชาวกุมนะคะ ดาวมฤตยูได้ทำการโคจรถอยหลังหรือโคจรพักองศาในเรือนพันธุของดวงชะตา คุณต้องระมัดระวังความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ อาจจะมีเกณฑ์ที่คุณทะเลาะกันกับคุณพ่อคุณแม่ ทะเลาะกันกับญาติพี่น้องของคุณ ทะเลาะกันกับผู้มีอาวุโสมากกว่าคุณ หรือไม่เช่นนั้นคนอื่นเขาทะเลาะกันแต่คุณอยู่ในสถานการณ์นั้นด้วย คุณอยู่ในบ้านหลังนั้นด้วย มันก็ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดไม่สบายใจได้นั่นเองค่ะ และประการต่อมาดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งในขณะนี้ก็ได้โคจรพักองศาหรือโคจรวิปริตค่ะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นนะคะ ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุ และเป็นดาวเจ้าเรือนสุภะของชาวลัคนาราศีกุมกำลังโคจรถอยหลังเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตาค่ะ ยิ่งต้องระมัดระวังและประคับประคองความสัมพันธ์ให้ดี มีเกณฑ์ที่คนรอบข้างญาติพี่น้องบุตรบริวารนะคะจะจะนำข่าวที่มันไม่ค่อยดีมาสู่ตัวคุณ หรือว่ามีเกณฑ์มาทำให้คุณเดือดร้อน มีเกณฑ์มาทำให้คุณวุ่นวายนะคะชาวลัคนาราศีกุมก็ต้องใจเย็นๆในจุดนี้ ค่อยๆคิด ค่อยหาทางแก้ไข ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะคิดมากเกี่ยวกับเรื่องของภาระหนี้สินด้วย ใครที่มีหนี้มีสินนะคะ ดาวพระเสาร์เป็นดาววินาศมาทับตัวภาระมันเยอะ โดยเฉพาะภาระหนี้สิน โดยเฉพาะภาระหน้าที่การงานที่มันหนักขึ้น คุณอาจจะทำงานเหนื่อยมากขึ้นแต่เงินเท่าเดิม คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องคิดมากขึ้น เวลาพักผ่อนไม่ไม่เพียงพอหรือไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย คือชาวลัคนาราศีกุมต้องพยายามปรับแผนการทำงาน พยายามปรับเปลี่ยนนิสัยบางอย่างของตัวคุณด้วย เพื่อที่จะได้ทำให้ชีวิตหรือการทำงานของคุณมันโฟลว์มากขึ้น นิสัยอะไรที่เราติดขี้เกียจ นิสัยอะไรที่มันเชื่องช้าก็ให้สลัดและโละทิ้งมันออกไปนะคะถัดมาคือดาวพระศุกร์นะคะ ซึ่งดาวพระศุกร์นั้นได้ทำการโคจรถอยหลังก้าวเข้าสู่เรือนอริอย่างที่สมัยบอกไป ต้องระมัดระวังคู่อริ คู่ศัตรู คู่แข่งขัน ต้องระมัดเรื่องราว ต้องระมัดระวังเรื่องราวที่จะทำให้คุณหนักใจ ประเด็นทางการงาน ใครทำการค้าการขายมีเกณฑ์ซบเซา ยอดขายตกนะคะ ยอดไม่ตรงเป้า หรือว่าใครที่ทำงานประจำ พนักงานธนาคาร พนักงานการเงินบัญชี ออฟฟิศ รัฐวิสาหกิจต่างๆนะคะอาจจะเจอกับแรงกดดันที่ค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะ ชาวลัคนาราศีกุม มีเกณฑ์ที่คุณนั้น อาจจะเจอเรื่องราวบางเรื่องที่จะต้องตัดสินใจฉับพลันเร่งด่วนในระยะ สองถึงสาม เดือนตรงนี้ก่อนที่ดาวพระราหูจะย้าย ซึ่งการตัดสินใจครั้งนี้สมัยขอบอกเลยว่ามันจะส่งผลต่อคุณในระยะยาวด้วย คิดหน้าคิดหลังให้ดี รอบคอบให้มากขึ้น ปรึกษาผู้ใหญ่เยอะๆนะคะ แล้วก็ใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ของตัวเองประกอบกันด้วยนั่นเองค่ะก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีกุมภ์ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกุมทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ